วันนี้เรามาเล่นเกม Minecraft กันนะครับ
ดูก่อนซิมีแบบอะไรให้เล่นบ้าง
<laughs> เรากลับมาเล่นเบสบอลอีกแล้ว
ฮะ
<laughs> อะไร ฮะ
ฮะ
มันทำอะไรอ่ะ
อ้าวกดออก
เอ้า แล้วผม เอ้า มันกลายเป็นหมาป่าเดียวดาย เอ้า โอ้โห อยู่คนเดียวซะด้วย
ถ้ามีแบบนึงรีบเล่น
นั่นไง อันหนึ่ง
แมปอะไรก็ได้ไม่รู้น่าสุ่มได้ปะ
ตุ่มได้ แล้วแต่เลย
ปรึ้งเอาเนี่ยแหละ
วะ
ดึงดูดสายตาดี
ดูสายตาก็มา
ไปเช็คดูก่อน เอา เกิดอะไรขึ้น
โอ้มันกลายเป็นหมาป่าเดียวดายเลย
ยังไง
อุ้ยต่อไม่ไป ทำไมต้องให้มันทิ้งให้มันอยู่คนเดียว
ทุบเตียงเลย
ทุบเตียงมันได้เหรอถามมึงตรง ไอ้จำทุบโชว์เลย นี่ไม่ได้ มันจะขึ้น ตึง
ยิงก็หนีไปก่อนเนาะ
อ่ะ ครั้งนี้มันเล่นดีเว้ย ได้เพชรเลย แป๊บนะ มันกันบ้าน เราจะไปตีบ้านมัน ครั้งนี้มันคั่ง แกะ โอเค ได้ละ มีปัญหาน้อง มีปัญหาเหรอ ไม่ต้องมาทุบแบบนี้ ไม่ต้องมาทุบพี่ไม่ชอบ ตาย
ไม่ชอบตาย
เอาไม่ปล้นอีก ไอ้นี่ไม่จำ ไอ้นี่ไม่จำ ไอ้นี่ชอบปล้น นิสัยไม่ดี ทำอะไร ทำอะไร ไอ้
ไอเอ้ย ไออะไรไอยะ
ไอ้
ไอยะ
ไอ้ยักษ์ก็มา
ใช่ไหมที่หมาป่าเดียวดาย
ช่วยด้วย มันอยู่คนเดียวอ่ะ
จะมาไปแล้วเฮ้ยนาเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ย
น้องนาเล่นรอเลยให้มีนาเล่นรอเลย
อ๋อ นาเล่นอะไรไม่รู้
เอา
ขอร้อง สรุปยังไงนะก็จำไม่ได้
มันนับอะไรเนี่ย
ไม่รู้
ไปเล่นอะไร เฮ้ย นั่นใช่ปะที่มันหลบมันนั่นน่ะ เฮ้ยน่าเล่นว่ะ
อ๋อ เออว่ะเออนะเพิ่งรู้เนี่ย
เฮ้ยช่วยน้ำหนวดข้างหลัง
นะเพิ่งรู้นะเนี่ย
ไอ้นี่มันเป็นอะไรกับภูมิ
ไม่มีใครบอกนะไม่เออ นะไม่เออ เอออีอา
เขิน
เออยา อีอุ
เราไม่อยากให้มันเล่นเลยอ่ะ ไอ้พวกนี้
ฮะ
เห็นอยู่คนเดียวไม่ได้
ก็ลง กูรู้แล้ว
มันปล้นไปอีกแล้วมีนะ ช่วยมันที
ช่วยตัวเองหน่อยช่วยไม่ได้เลย มันตายไป 4,000 รอบแล้ว โอ้ย กระดูกหักตาย
มันแซด
โอ้ยตาย9 ครั้งแล้ว
<laughs> ตายเร็วจัด
ติด
แค้นจัดตอนนี้มันบึ้มบ้านมันกำลังจะบึ้มบ้านภูมิ
เอ้าคนอื่นไปกันแล้วนะอยู่ไหนเนี่ย
<laughs> อ๋ออยู่ด่านแรกอยู่วะ
เออมันก็มีเพื่อนอยู่คนนึง
สุดจัด การบ้านมันจะมาอีกแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรกับภูมิฮะไอ้พวกนี้เป็นอะไรกับภูมิ
ทำไม ทำไมทำ
กับฉันได
เข้าไป้ด่านต่อไปเลยไม่มีใครรู้ ว่าแอบมาด่านต่อไป
เอา
มันเคลื่อนที่ยากมากเลยอ่ะ
เข้าใจ แต่ช่วยด้วยโดนเกลียนโดนลุม นายไม่เข้าใจหรอกนะว่ามันลำบากขนาดไหนที่โดนไอ้พวกนี้ลุมแทบไม่ได้เล่นเลย เผลอไม่ได้ด้วยเดี๋ยวมันตีบ้านอีก เฮ้ย น่าผ่านแล้วโคตรหายากเลย
จากการตายมา20 ครั้ง
อะไรน่าเล่นอ่ะ เอาเลยเวลา90วิมี5ด่าน
เอาเหรอ ไม่มีใครบอกนะเลย
ต้องไปสะล้างแค้นให้ได้ เอ้าว้ายโดนเขาตีว้าย ว้ายนี่แหละ เหตุผลที่การมายุ่งกับเราอันตราย
กี่โมง
<laughs>
ว้ายตายแล้วตายซ้ำตายซาก
ซูบารุ ไหวปะเนี่ยน้อง
เอาชีวิตพี่ยมให้รอดก่อน
มันก็รอดอย่างกันจะเป็นหนึ่งกับเขาเนี่ยไม่ว่าคีของซิมเป็นโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แปะ
ว่าผิดตรงไหน งงมาก เราตายมา27 ครั้งนะคิดดู
ทำใจ เอาเล่นสูงเหรอเป็นพวกเล่นของสูงเหรอ
ถ้าลงไม่ถูกบ่อน้ำนะก็ผิดเหรอ
ใช่ อะไรที่เป็นมีนาต้องผิดจำไว้ ปึ๊บปึ๊บ เอาเฮ้ยไปบ้านตอนไหนวะเนี่ย ว่าพี่ฉลาดนะน้องไม่ต้องมาแกล้งพี่ไม่ต้องมาแกล้งพี่พี่รู้ทัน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 
พี่รู้ทาง
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเผลอไปโอ้โหเผลอไปเปิดกล่อง ไม่มีอะไรให้รูดแล้วน้อง มันก็เป็นพวกเดียวกับมันอะอยู่ดี
ยิ่งดูสถิตินะลำดับสุดท้ายเลย
<laughs>
เก่ง
ช่วยด้วยช่วยด้วยมันจะตีบ้านภูมิโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเก่งยังวะเนี่ย พี่อยู่คนเดียวน้องพี่ฟังก่อนดี จบแล้วจบแล้ว
รับไม่ได้
ช่วยด้วยใครก็ได้ ไม่ เฮือกวิ่งละไม่อยู่ละโอเคลืมไปมันปิดทางออกไว้ เอาดิโดนจุกอ่ะเอาดิอึ้ง
เล่นต่อดีกว่า
อึ้งนี่ไงไม่มันจะจบแล้วเดี๋ยวมันโดดไปตุยให้ โดนลุมขนาดนี้จะรอดเหรอเนี่ย อ่ะเฮือก โอเคทุกคนเราไปหาน้องมีนากัน โอเคทุกคนเรามาใน Block Drop แล้วมา
เออขาลั่น
<laughs> คิด
มันใช่อันนี้หรอ
อันนี้แหละน่าจะใช่คิดว่ายากปะ
ไม่ใช่นะ
เอาแต่มันใช่ล่ะ
ไม่ใช่นะ
เอามา5 บาท <laughs> เนี่ย
อ๋อฮะ
ฮะ เออถูกแล้ว
เออ
เอ๊ะ
ฮะ
มันใช่เหรอ
ไม่ใช่ อ๋อพี่ภูมิใครอย่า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 นายยังไม่อยากตกอ้าย
<laughs> เอาหยิบผิดอัน
เวลาที่เธอเศร้าจะไม่มีเฮ้ยแต่อันนี้ก็สนุกนะ
โอ้ยตกโอ้ย คือเราอยู่นานไม่ได้ด้วยประเด็นอ่ะมัน เราต้องหา
ต้องเดินวนไม่งั้นก็แกล้งคนไปเรื่อยๆ
เออ เห็นคนตกลงไปต่อหน้าเลย
ถ้าเดินวนทางตัวเองนะรอบที่2 ล้าน2.2อย่าแกล้งนันเลยนะ
กลาง ใจน้องรัก <laughs>
ยังมีคนอยู่รอดอยู่ด้านบนสีฟ้าอยู่
เฮ้ยมันทำได้ไง
ตอนแรกๆก็งงหลังๆนี่เริ่มเล่นเป็นแล้วมั้ง
บอโดตกโอมา
นายยังอยู่ด้านบนอยู่
แกบังอาจ
เอาล่ะตราบใดที่นายยังอยู่ด้านบนคือนายรอด
น้องนาบังอาจอยู่สูงกว่าภูมิรับไม่ได้
เอิ่ม มันบีซึมเศร้าไหมเฮ
<laughs> ผมกำลังเดินวนอยู่ในบล็อกของภูมิอยู่
น่าเหยียบบล็อกสีลุงอะไรก็ไม่รู้ว้าว
โอ้ยเกือบตกลงมายังเนี่ย
ตกลงมาแล้วจ้า
เห็นคนละเห็นคนละ
ชิบชับชิบแล้ว ชิบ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 
นี่ไงนี่ไงตัดหน้าเขาเรียกตัดหน้า
แล้วมาแซงนะทำไมงงเฮ้ยนาเพิ่งรู้ว่านามีปลาสีรุ้ง
แค้น
คืออะไรวะ
ไม่รู้เอาไว้ตีคนหรือเปล่าเอาตกลงไปหรอคิดว่าตกละ อยู่นานเกิน
บอกเลยนะเซียนนะเล่นมาบ่อย
โอ้โหเล่นมาบ่อยปลอม
เอาละนามีปลาสีรุ้งไว้ทำไม
โอ้โอ้จะตกจะตก เดินเดินวนก่อนเดินวนก่อนเดินวนก่อน
อะไร
มันจะช่วยเราได้เราเดินวน
น้อยแน่พี่สูงกว่าหน้า นาเป็น
อ้า
คน ฮะ
ตกลงไปแล้วเจอช่อง ตกลงไปแล้วเจอช่องเลยอ่ะ เฮ้ย
เอวา
เฮ้ยสนุกดีอ่ะ
ย่านายยังไม่ตกน้ำนายยังรอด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 
เกิน หนูนี่เขาชิงแล้วชิงแล้วว่าใครจะชนะ
งง น่าจะเหยียบอยู่บนบ้าน โอ้ย
โอ้ ยสงสารเหยียบพลาดนิดเดียว เล่นซ้ำอีกปะหนุกดีอะ
เฮ้ยน่าชนะ ใหม่ในอยู่ที่สองก็ยังดีมะ เอาอีกหม่วนมาก
ได้ รู้ที่ใครจะชนะหรือใครจะแพ้
น่าจะพยายามอยู่ด้านบนให้นานที่สุด
เหมือนกัน มันจะหามุมระยะ88ทางสังเกตให้ดี
หน้า899ทางต่างหากล่ะ
เฮ้ย ก็สวยอ่ะ
เออแมปไมครับมันก็สนุกขึ้นนะ
เราไม่เคยจับคนเล่นมันน้อยเอาจริงๆคนเล่นมันน้อย
กี่โมง
มันแค่77คนเองในอันเนี้ย หนุกดีแต่มันคนเล่นน้อยเสียดาย มาได้เวลาจริงละ โอ้ยแบบนี้เลยเหรอเนี่ย มันต้อง
ไปเดิน come on please
ตัดหน้าเลยเปิดมามันตัดหน้าคนเลยกวนเลย เปิดมามันต้องกวนละ ตัดหน้า เป็นพวกตัดหน้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยทำไมมันเดินสับสนมึนงงอย่างนี้วะ
โอ้ย โอ้ย อ้าวตกไปแล้วเหรอ
มาสีฟ้าแล้ว
โอ้ยมันยังไม่ตกยังอยู่ยังอยู่ยังไม่ตุย
ภูมิยังไม่ตาย
อ้าเอาตกมาชั้นม่วงเลย
โอ้โหนายอยู่ชั้นฟ้าอยู่
โอ้ ทำตกทีมันก็ตกเวอร์เกิน
ห้ามยืนอยู่นิ่งๆห้ามยืนอยู่นิ่งๆห้ามยืนอยู่นิ่งๆไม่มีบั๊กอะไรให้น่าเลยหรอก เพื่อ ขอร้องนะขอเกิดมาเป็นคนที่โชคดีอยู่ในชั้นสีเหลือง
ต้องชนะ โอ้ ยตกโอ้โอ้ตกไปข้างล่างแล้ว โอ้ย
เราต้องเดินแซะริมที่ภูมิเชื่อหน่อย
อะไรวะโคตรสวยเลย
รอดเพราะเดินแซะริม
ตกแมปเลย
เดินอยู่ตรงกลางอะตายแน่คนเดินเยอะมากกรี๊ด
โอ้
ว้าวว้าวหมูแดงหมูแดงหมูแดง มามามาหมูแดงหมูแดงหมูเขียวหมูเดียวหมูลิง ข้ายังอยู่ในชั้นสีเหลืองเขียวอยู่
ผมตกไปที่ตุยเลยอะ
เดินยังไงวะ
โคตรสวยเลยอะ เดินต่อไป
นายยังเดินอยู่นายยังรอดอยู่นายยังรอดอยู่นายยังรอดอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่ะตกนะตกนะโอกาสตกสูงนะเบียดกับคู่แข่งอะ
นายยังรอดอยู่ค่ะนะออบบี้มาเก่งเนาะ โอ้ย
ตกไปที่จุดจบเลย เฮ้ยมาได้ที่สามทำไมไม่ติดบอร์ดเลยวะ
อย่างน้อยนะก็ติดอันดับ มายิ้มเรามาแข่งกันใครติดอันดับคนแรกนะคนนั้นแหละ สามารถบทลงโทษได้คนนั้นก็ได้
ได้เลยบอกเลยมันชนะแน่ เปล่าวะ
เอาเหรอ
ทำไม่สวยอ่ะ เลิกด่านเลิกด่านด่านนะยากเลย
ไหนมันเลือกด่านตรงไหนวะ
ไอเห็นกระดาษไหมเออนั่นแหละ
เอา ด่าน เอาด่านนี้เลยเอาด่านที่มันแหว่งเยอะๆ
ด่านอีอาร์อาอี
E R R E R อีอู
ไปได้เวลา
อีอูอีอาอีอู
ต้องเดินแซะขอบอุ้ยด่านนี้กว้าง ใครจะตกวะเอาถามตรง อันนี้โคตรกว้างเลยเดินแซะขอบเลย แผนลับเดินแซะขอบ
นาไม่เดินแซะขอบมันก็รอดนะรู้ว่าแต่ละแมปมันเล่นยังไงนะเทพนะเซียน
เฮ้ย เอ้ยตก
นะเฟียวนะฟ้า
เอ้ยจะ
ดีดีดีในอยู่ในอยู่
ไม่นะมันจะโดนบทลงโทษ
ยิ่งนานยิ่งดียิ่งอยู่ เอาน้ำแข็งใส่หลังแช่สัก5 ชั่วโมง
โอ้โห
โหดไปปะ
ร้องไห้
เฮ้ยนายยังอยู่ชั้นบนอยู่
เราจัด
ว้ายตกมาแล้ว
นาน
พี่เราไม่ต้องรีบเดิน ค่อยๆเดินเชื่อหน่อยดิ
โอเคลองค่อยๆเดินแบบมีนาดู เอามือมาตัดหน้ามันได้ไงอ่ะ
แค่ตัดหน้าไม่มี ว้า
มึงบ้าแล้วมึงแบบแบบนี้
มันมาอยู่ชั้นสีชมพู โอ้ว้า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 
ว่าก็มาว่ะ ปึ๊บนี่ไงจุดออบบี้ที่ยากที่สุดรอละชิวๆ เดินเล่นได้เลย
ดีแล้วได้อยู่สีชมพู ก็ทำไมต้องมาอยู่คนสุดท้ายด้วย
เฮ้ยยังรอดยังรอดเอาดีเอาดี เอ้าโอ้ยตกโอ้ยตกมาชั้นชมพูเลย เอ้า <laughs> อย่าบอกนะคือชั้นสุดท้ายอ่ะ
อืม
โอ้โห ไม่ตกก็สวยเกินไม่ตกโดนไอ้
เออแล้วก็เป็นเหมือนพี่ไง
ไม่ตกโดนม่วง เราต้องค่อยๆเดินนะแต่ตายละโอ้แต่มันกดกระโดด
พี่เหมือนวางแผนให้เราตายอะ
ยังไงอ่ะมันเป็นพี่หลักน้องนะเว้ย หลักเครือข่าย ข้างหน้านั่นแหละวางแผนมันให้ปุ่มตกลงไป
เออ เออ
นี่ไง มันต้องติดบอร์ดครั้งนี้จะไม่ยอมแพ้
รู้ปะเฮ้ยเฮ้ยบล็อกม่วงว่ะบล็อกม่วงบล็อกม่วงใครกล้าไปเอาให้
เฮ้ย ได้อะไร เฮ้ยอย่าคิดนะ
อันนี้คือทำอะไรได้คะ
เฮ้ยอย่าตามภูมิ ไง เฮ้ยตามมาจังวะ
เอา ใช้ไปแล้วทำอะไรได้งง
ทำอะไร ไม่รู้
ยี่เราค่อยๆเดินเราเหลืออีกตั้ง5 คนเลยนะ
โอ้ เราข้างล่างมันเริ่มไปเยอะแล้วว่ะ
ถ้าเหลือ3 คนนี่นะก็พอทนอยู่นะ แต่ทุกคนนี่เราไม่น่าตกมาชั้นสีชมพูเลย
ด่านนี้เสียดายมันกว้าง
กว้าง แต่กว้างไงตกมาขนาดนี้ เฮ้ยเฮ้ยว้า
ในที่สุดกำจัดมีนาออกไปแล้ว
เราจะเป็นพี่ภูมิได้ ใช่ไหม
เดี๋ยวเล่นต่อ
ปัดลบ6นู่น 1 2เฮ้ยพี่ไปไหนละอ๋อยังอยู่นู่น1 2 3 4มันต้องมีคนใดคนหนึ่งตกแหละพี่ขอให้เป็นพี่ภูมิพี่จะได้ไม่ติดอันดับ
<laughs> จะได้โทรมีนะ
3คนนะเขาอยู่ด้านบนนะ
โอ้ยมันก็มีคนตกลงมาแล้วไง นี่โอ้ยโอ้ยใครตีผม
นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะ
โอ้ โอ้ย
ยังไม่ติดอันดับค่ะนะก็ไม่ติด
เริ่มใหม่ไม่ยอมไม่ยอมเอาใหม่เราจะเล่นจนกว่าใครสักคนจะติดอันดับ มันก็ตกใจหมดมันตีแรงมาก
มันน่าจะได้กล่อง
โอ้กล่องขี้โกง ไอ้อันนั้นโอ้โหเขาร้อน ไอ้นั้นอาจจะมีประโยชน์อะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้แต่เราแค่ใช้ไม่เป็นหรือเปล่า
ใช้ไม่เป็นแล้วมันทำไม
<laughs>
แล้วมันทำไมใช้ไม่เป็นแล้วมันทำไม
เอา
ฮะ แล้ว
นี่ไงคือที่หนึ่ง <laughs> เฮ้ย
คุณมอคุณมอคุณมอ
นี่ไงมันคือที่หนึ่งตัวจริง โอ้ยด้านนี้ก็กว้างใช้ได้เลย ต้องมากดข้างมีนาซะด้วย เดินปาดหน้าเดินปาดเค้กกับปาดหน้าเค้กอะ
มาดิ อันนี้แหละนายวิ่งถนัดคนเยอะๆนะชอบแต่ไม่ชอบวิ่งตัดหน้ากันสักเลย นาชิวเพราะว่านา Skibidi Toilet บ่อยแล้ว
กีบีดีทอยเล็ตก็มา
พี่จะได้รู้โอ้โหโอ้โห ตกไปแล้วนะครับตอนนี้เราตกไปแล้ว
โอ้ ยังไม่ตกนะมันยังอยู่นะเอาดิ ทำไมน้องได้แค่นี้อ่ะฮะแบบตึงอ่ะ แบบตึงแบบหนังยำเปรี้ยๆเลยอ่ะ
พี่หมอเปล่านี้
ยังอยู่ยังไม่ตุย
พี่ภูมิ ให้หล่นไปต่อหน้าต่อตาวะหล่นไปชั้นสีม่วงมั้ง
ยังไม่ตกยังอยู่ โอ้ยมาโอ้
ถ้าสีชมพูอาจจะไม่มีพี่ยังอยู่
ย อยู่สีชมพู เป็นไรเป็นไร
ตกไปชั้นสีม่วงดีค่ะ
นายชั้นสุดท้ายละยังอยู่ที่เดิม เอ้าตกอุ้ยมันชั้นสีม่วงเลย อะไรวะเนี่ย ยังไม่อยากตุยคนแรก อยากไม่อยากติดไม่อยากติดบอร์ด เอาดิเดินปาด ใครตกไปวะ เฮ้ยตกไปอีกแล้วเหรอ คิดว่ามีนาอีก
มาที่
เทระเบิด น้องมีนาบอกว่าชมเทระเบิด
ระเบิดตูม
โกกาโกลาอิสปูมัส
ทำไมมันเริ่มไปทางคุกค่ะ
นั่นนั่นนั่น
คนละ
รัวๆเลยรัวๆเลย
นี่สีไหนเนี่ย
ยังอยู่สีม่วงอยู่
หรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้าแล้วทำไมเรา มาเจอกัน
Come on, come on, come on
อะไร
เดวัน
ไม่ใช่
บาเซียว
โคตรสวยเลย
ยิ้มเอาใบบัวใบบัวโคตรยากลูกปองปองเป่งเป่ง
อ่ะเลือกอันเนี้ยวะเนี่ยเหรอ
เกมจะได้จบไวๆ
โอ้โหแขนจัด
จะจบแค่แขนเมื่อเหมือนไม่มี
บอกเลยครั้งนี้มันชนะแน่ ต้องเทคนิคเดินปาดหน้าเค้กเหมือนเดิม
นายก็อยู่ในวงกลมของนายเลยนี่มันมาไง งงโอ้โห
โอ้ยมันเดินเร็วยังวะ
แบบนี้คนตกเยอะมากจีรีส โอ้โห เดินเหมือนชีวิตนี้ไม่เคยเดินมาก่อน
โหทำไมวะ
โอ้ยน่าตกมาอยู่สีฟ้าอ้าสีม่วง
เอา
ทำไมน่าตกมาไกลจัง
ยังอยู่นะยังเดินได้อยู่นะ เอา เอา นั่นมันของลับนี่วะเดี๋ยวกล่องแป๊บเผื่อได้ตีมีนาตกลงไป
ไม่ช่วยอะไรเลย
เอาของมาเอาน้ำยาจำบูทเอามาใหม่จำบูท โดดสูง
ให้พี่กระโดดอยู่ได้นานไง กระโดดตกลงมาแล้วก็ไม่รู้พี่ไปอยู่รูไหนนะ
เอามีนาอยู่ชั้นไหนเนี่ย
อยู่สัก
อ้าวโอ้โหตกไปชั้นสุดท้ายแล้ว
ว้า วนายยังอยู่ชั้นสี
โอเค
ฟ้าน้ำเงินม่วง
กินจำบูทโด
หรือ
ดสูง โดดสูง โดดสูง
เปื้อ
โดดสูง
โดดสูงโดดสูง
เอากลับมาเจอกันอีกแล้วเหรอ
เหรอใครทำ
ดัดดีมาดีใครจะชนะ เอา โอ้ยเกือบตกโอ้ เฮ้ยกล้อง เฮ้ยตรงนี้เอ้ยใครได้ไปวะ กล่องมายัง
มันเข้ามา
จะบอกนะมีนะขโมยกล่องไป
ฮะใครก็ไม่รู้เอาไป ใครไม่รู้เลยว่าเขาคือใคร
น่ากลัว
ค่อยๆเดิน เดี๋ยวจะตก
ชิคเก้นเกิน easy ว่ะ
เฮ้ยด้านบนมันมีกล่องนะพี่ภูมิ
ใครจะไปเอาได้เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องมีใครสักคนตกไป ไม่ใช่ภูมิหนึ่งในนั้นไม่ใช่ภูมิบอกเลยหนึ่งในนั้นไม่ใช่ภูมิ sixth sense สไปเดอร์แมนทำงานนี่ไงไม่ใช่ภูมิหนึ่งในนั้นไม่ใช่ภูมิ
1 2 3ไม่ติดอันดับเหมือนเดิม
โอเคเศร้าทุกคนครับเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย